สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH นะครับ วันนี้มีโคมไฟพระจันทร์ มาแนะนำคุณผู้ชมนะ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังหาโคมไฟนะครับ เอาไว้ประดับตกแต่งห้องนะ ตกแต่งบ้านอะไรแบบนั้นก็ นี่เป็นอีกหนึ่ง ไอเทมที่มาแนะนำครับ โคมไฟพระจันทร์นะฮะ ก็สีสันสวยงามนะฮะ เป็นรูปพระจันทร์นะ แล้วก็มี แสงไฟส่อง ให้ห้อง ในบรรยากาศโรแมนติกนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจนะ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ในคำอธิบาย อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าสนใจก็เข้ามาดูกันได้นะ สินค้าชิ้นนี้เนี่ยนะครับ มี หลายขนาดด้วยกัน แล้วก็รู้สึกว่า จะมี2แสงนะ แสงสีเหลืองแล้วก็แสงสีขาวนะครับ ก็บอกให้แสง2สีนะครับ แสงสีเหลือง วอร์มอุ่นๆ แล้วก็แสงสีขาวนะครับ นี่ก็เป็นรูปภาพโคมไฟพระจันทร์นะครับ โอ้ มีหลายขนาดนะฮะ ขนาดใหญ่ 22 ซม.นะ ไล่ลงมานะฮะ 18 ซม. 15 ซม. 12 ซม. 10 ซม. แล้วก็ 8 ซม. นะครับ ขนาดก็แตกต่างกันนะครับ จากใหญ่ไปจนถึงเล็กเลยนะฮะ อ๋อ นี่เป็นวิธีใช้งานเนาะ เขาบอกให้แตะเพื่อเปิดไฟ แตะอีกครั้งเพื่อเปลี่ยนสีไฟนะฮะ แตะค้างเพื่อลดเพิ่มแสงไฟได้หลายระดับนะครับ น่าสนใจนะคุณผู้ชม นี่นะฮะ โคมไฟดวงจันทร์ 3D นะครับ ของในกล่องนะ ก็มีโคมไฟพระจันทร์นะ ขาตั้งแล้วก็ สายชาร์จนะครับ